อะไรเนี่ย
ก็ วันนี้เป็นวันพิเศษของเราไง คือ ตัวเห็นว่าเราก็อยู่กันมานานแล้วอะ ตัวมีอะไรจะให้ด้วยแหละ ให้แหวนวงนี้ เป็นตัวแทนสำหรับโตแล้วกันนะ สักวันหนึ่ง เราจะต้องได้แต่งงานกัน
เธอเป็นครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันจนลืมไม่ไหว ก็คนเคยรักผูกพันกันมาตลอดเวลาทุกการกระทำตอกย้ำว่าฉันเคยมีเธอเสมอ
เกิดเรื่องมันเพราะว่าผมเป็นคนชอบดื่ม ดื่มทุกวันชอบนั่งดื่มที่บ้านไม่ชอบออกไปเที่ยวไหนก็ดื่มดื่มจนทะเลาะกันเหตุการณ์นี้ก็จะทะเลาะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆเวลาผมดื่มอะไรเงี้ย
นี่ดื่มอีกแล้วเหรอ
ถามทำไม
นี่จะถามอะไรไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ต้องมายุ่งหรอก
นี่จะกินทุกวันไม่ทำอะไรเลยใช่ปะ
คุณไม่ต้องมายุ่งหรอก
อะไรก็ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง เอามานี่เลยปะ
อย่านี่คุณจะทำอะไรเนี่ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ไป คุณออกไปได้แล้ว บอกให้ออกไปอะ
นี่คุณเห็นเหล้าดีกว่าฉันใช่ไหม
ใช่ ไป คุณออกไปได้แล้ว บอกให้ออกไปอะ
บัว
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าเป็นเพราะชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา
บัว บัวไม่เป็นไรนะ
ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันจนลืมไม่ไหว
บัว ไหนบอกว่าเราต้องอยู่ด้วยกันไง บัว บัวตื่นเลยบัว
ก็คนเคยรักผูกพันกันมาตล ลอดเวลาทุกการกระทำตอกย้ำว่าฉันเคยมีเธอ เสมอ
บัวขอโทษบัว บัวบัวลุกขึ้นมาดิบัว บัว ไม่
ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธอ
ตั้งแต่นั้นมา
อยู่เรื่อย
ก็ศูนย์งานศพก็ไม่ได้ไปเพราะที่บ้านเขาไม่ให้ยุ่งนู่นนี่นั่นก็ได้แต่แอบไปยืนร้องไห้อยู่ข้างเสาข้างเมรุข้างอะไรอย่างเงี้ย จำ แล้วก็บ้านที่ซื้อไว้ก็ทำงานทุกวันก็กลับไปนอนมันนอนไม่หลับผมก็จะเข้าสู่โหมดเดิมเพราะว่าเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้ว ก็จะดื่มดื่มที่ตรงไหนที่เราเคยไปนั่งกันนู่นนี่นั่นที่ทะเลสาบในหมู่บ้านเราก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นทุกวันทุกวันผมใช้เวลา1 ปีเต็มกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันงานไม่ทำเอาเงินเก็บทั้งหมดที่สร้างด้วยกันมาผลาญด้วยการดื่มเที่ยวอะไรไปเรื่อยแต่ทุกวันผมจะต้องกลับไปนั่งที่ ทะเลสาบ แทบทุกวันเป็นเวลา1 ปี
ความรักนั้นไม่ง่าย ก็คนทั้งคนใจทั้งใจ
สมองมันลืมฉัน
ทุกวันที่27ของเดือนนั้นๆผมก็จะไปไหว้เขาทุกครั้งทุกครั้งทำบุญให้ทุกครั้ง ผมคิดอยู่อย่างเดียวแล้วอยากฝากบอกทุกคนเลยว่า ถ้าคุณเจอรักแท้ที่คุณรักเขาจริงๆหรือคุณรู้แล้วว่าเขารักคุณจริงๆรักษาความรักนั้นไว้ เพราะถ้ามันผิดพลาดไปเหมือนที่ผมเป็น มันไม่สามารถจะแก้ไขอะไรขึ้นมาได้มีแต่เสียใจถามว่าทุกวันนี้ผมมีชีวิตใหม่มีครอบครัวใหม่ แต่ถามว่าลึกๆในก้นบึ้งของหัวใจของผมผมยังคิดถึงเขาเสมอ
ก็ชีวิตทั้งชีวิตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
แค่ ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิต